ที่พักเราสามารถสร้างที่ไหนส่วนไหนของโลกก็ได้นะคะ ในเมื่อมนุษย์ยังมีการเดินทางอยู่ เราก็สามารถสร้างที่พักให้ บริการสำหรับนักเดินทางได้นะคะ วันนี้นกอยู่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ มาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเนาะชื่อซาซามิยอ น่าจะเป็นภาษากะเหรี่ยง ก็จะมีตู้เสื้อผ้าเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำให้ เดี๋ยวนกให้ดูส่วนอื่น ห้องนี้น่าจะกว้างอยู่ประมาณที่หก หกเมตรนะคะ แล้วก็คูณอ่า สี่จุดห้า นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีระเบียงข้างนอกให้ มีระเบียงหน้าบ้านให้ แล้วก็มีระเบียงนอกบ้านให้ด้วย ก็เรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรมาก ห้องนี้คืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ อยู่ เป็นอำเภอที่ไม่ได้เป็นอำเภอที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นทางผ่านที่ไหนมาก ก็เมื่อคืนเต็มนะคะสำหรับวันนี้ก็เหลือแค่สองสามห้อง เขามีทั้งหมดสิบสามห้อง ตอนเย็นๆนัดเจอกันนะคะ เดี๋ยวนกพาไปไลฟ์ดูห้องแล้วก็อาจจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า ดูไอเดียเขาทำเขาทำยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวพาไปดูระเบียงนอกบ้านนิดนึง ระเบียงกว้างๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา เห็นวิวภูเขาอยู่ ทุ่งนาแล้วก็มีหลังเป็นหลังๆเลยค่ะ ติดกัน ส่วนนู้นก็จะเป็นอีกส่วนก็จะเป็นบ้านแฝดเดี๋ยวจะพาไปดูตอนเย็นนะคะ นัดกันตอนเย็น แล้วจะมาวิเคราะห์ให้ฟังด้วยอะค่ะ